หน่อยหน่อยนั่น โอ้โอ้ เรียบร้อยรั้วละรั้วรั้ว รั้วละรั้วละเดี๋ยวก็เทปรั้วละ ก็เทปรั้วละเดี๋ยวก็เทปรั้ว โยดโยดเดี๋ยวก็เทปรั้วละเดี๋ยวก็เทปรั้วละ มาเกินจะได้นะ ฮะ แต่ก็เทปรั้วหมดดู แต่ก็เทปรั้วหมดดู
โอ้น่ะมันไหลนะมันไหลนะ
ไม่ยังมาถึงนะ อยู่อันเดอร์อยู่อันเดอร์ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลงเนี่ยลงเนี่ยเนี่ยเนี่ยตกแล้ว เนี่ยตกเนี่ย
ลงมาแล้ว ตกลงมาแล้วตกลงมาแล้ว
ตกแล้วตกแล้วเออเออ
ตกลงมาแล้ว ตกลงมาแล้ว ตกแล้ว มาก่อนแล้วแกได้ตกลงมาแล้ว
ระเบิดนี่ครับ